เตรียมจัดส่งสามคันครับผม พิกัดลาดพร้าวครับ มาดูเป็นเทาสองแดงหนึ่งนะครับ มาดูนะฮะ คันนี้ เก บาโวศูนย์สองนะครับ จอวิ่งอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลเมตรนะครับ ตามนี้ฮะ ไปดูคันที่สองครับ อันนี้เป็นเกนะครับ จอวิ่งอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแดงนะครับ เลสนะครับ วิ่งอยู่สองร้อยนะครับ โอเคครับ จัดส่งนะครับ กุญแจสองดอกครบทุกอันนะฮะ อ่าสองดอกครบทุกอัน แล้วก็เดี๋ยวมีที่ชาร์จให้นะครับ ที่ชาร์จให้สามอันนะครับ แล้วก็มี ถุงเครื่องมือนะครับ ให้ทั้งหมดสามถุง โอเคครับ เจอกันครับผม ลาดพร้าว